วันที่สิบแปดสิงหาคมใช่ไหม
วันที่สิบแปดสิงหาคมนี้
วันที่สิบแปดสิงหาคมนี้เป็น
พูดตามพี่นะพูดตามพี่
โอเค
พูดตามวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้
วันที่สิบแปดธันวาคมนี้
สิงหา
ธันวาแม่ วันที่สิบแปดสิงหาคมนี้
เป็นวันครบรอบ
เป็นวันครบรอบ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
ที่พี่ทำงานในวงการมา
ที่พี่ไม้ทำงานในวงการมา
ก็มีบ้านคู่บ้านหนึ่ง
ก็มีบ้านคู่บ้านหนึ่ง
ที่มีอายุครบรอบสามปี
ที่มีอายุครบรอบสามปี
ในวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้
ในวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้
เขาก็ขอว่า
เขาก็ขอว่า
ให้รักของเราอยู่ยืนนาน
ให้รักของเราอยู่ยืนนาน
ตลอดไปตลอดไป
ตลอดไปตลอดไปสาธุ
สุขสันต์วันเกิด ครบรอบสามปีบ้านคู่นะครับ
สุขสันต์วันเกิดครบรอบสามปีบ้านคู่นะคะ ก็
ห้าสี่สามสอง
อะไร
เอาก็เมื่อกี้จะพูดอะไรล่ะ
อ๋อ ก็บอกว่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ ก็ขอบคุณตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ก็ขอให้ happy happy รักของเรายืนนานตลอดไปฮิว
พี่ๆขอบคุณนะครับที่เอาขนมมาให้น้องอุ้มกินตลอดเลย น้องอุ้มมีความสุขมากครับจากใจจริงของน้องอุ้ม ครับ